และนี่คือการแข่งเซิร์ฟสเก็ตระหว่างขุนช้างกับขุนแผน เพื่อหาสุดยอดหมาเซิร์ฟสเก็ต ใครที่สามารถไถเซิร์ฟสเก็ตได้ไกลที่สุด คือผู้ชนะไปเลย แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ น้องหมาต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักจะยากเย็นสักแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ
นี่คือวันที่2ในการฝึกขุนช้างครับ คือเมื่อคืนอ่ะผมเอาขนมให้มันกินเวลามันขึ้นบอร์ดได้นะฮะตอนกลางวันสอนแม่ตอนกลางคืนผมก็สอนมันอีกเวลามันขึ้นบอร์ดได้ผมให้ขนมดูดิวันนี้ขึ้นเองครับขึ้นไปอยู่เลย เอาขึ้นช้าง นะ เฮ้ยได้ <laughs> สุดยอด เก่งมาก ต่อไปต้องไถเองแล้วช้างต้องไถเองแล้วว่ะเป็นไวนะขึ้นเองด้วย อันนี้ผมคลายให้ล้อมันลื่นๆเลยทุกคนก็คือบอร์ดปกติเลยลื่นๆระดับนี้นะครับผมก็จะฝึกอย่างนี้เวลาผมจูงไปจูงมาได้น้องก็จะได้กินขนมนะครับคือเริ่มต้นต้องให้น้องแบบคุ้นกับบอร์ดก่อนนะครับตอนนี้ค่อนข้างคุ้นนะ key สำคัญของการฝึกให้น้องอยู่บนเซิร์ฟสเก็ตก็คือทำให้เขารู้สึก happy เขารู้สึกสนุกเวลาเขาอยู่บนบอร์ดนะครับให้เริ่มต้นคิดอย่างนี้ก่อนก็คือถ้าเขาขึ้นบนบอร์ดได้ก็ให้รางวัลเขาอะไรเงี้ยให้เขา happy ที่อยู่บนบอร์ดก็พอนะครับคือผมลองฝึกขุนแผนก็เช่นเดียวกันขุนแผนนี่คือระดับว่าไม่กล้าขึ้นบอร์ดเลยนะไม่กล้าเข้าใกล้บอร์ดแต่ปัจจุบันขุนแผนขึ้นมาเหยียบบอร์ดได้นะครับแต่ก็เหยียบแค่2ขานะเขาก็ตัวใหญ่ค่อนข้างตัวใหญ่ก็เริ่มเหมือนเดิมครับทำให้เขา happy เวลาอยู่บนบอร์ดประมาณนี้ให้แข็งๆอ่ะถือว่ามีพัฒนาการนะ
เก่งมากอะ
เก่งเลยนะ
เก่งมาก
เดี๋ยวให้ช้างลองวิ่งขึ้นดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงช้างลองไปยืนข้างหลังก่อนข้างหลังแล้ววิ่งขึ้นโอเคปึ๊บปึ๊บโอเคเก่งมากนี่แหละท่านี้แหละที่เขาควรทำได้เพราะเขาต้องสตาร์ทจากด้านหลังแล้วเหยียบบอร์ดแล้วไถมาด้านหน้าแล้วทุกคนเพราะหลังจากนี้เขาต้องทำเองไม่ใช่อันนี้ยังโอ้ผมดึงผมยังลากน้องต้องขึ้นได้ด้วยตัวเองนะครับช้างลงก่อน ลงฟังไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> เราก็คุยเป็นคนเลยเขาต้องไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเดี๋ยวเขาจะหลอนแล้วเขาจะไม่กล้าเขาจะกลัวไปเลยเราต้อง safe เขาหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่คืออุบัติเหตุที่ผมบอก <laughs> คือการตกแบบนี้โอเคเก่งมากช้างขึ้นจากด้านนู้นช้างต้องขึ้นจากด้านนู้นโอเควิ่งมา ช้าง ขึ้นเลย ดีมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้โหนี่แหละท่านี้แหละโอ้โหเก่งมากโอเคลูกว่า เก่งมากเก่งมากเก่งมากนะครับโอเคต่อไปผมจะฝึกขุนแผนยากกว่าขุนช้างขุนช้างก็ประมาณนี้นะวันนี้ถือว่าวิ่งขึ้นได้ผมถือว่าเจ๋งเลยเมื่อกี้วิ่งขึ้นนะ
เก่งมาก
วิ่งขึ้นนะฮะ สำหรับขุนแผนครับผมต้องขันล้อให้แน่นก่อนนะครับน้องยังมีความกลัวเล็กน้อยนะครับผมต้องขันให้แน่นเลย ให้เคลื่อนที่น้อยที่สุด โอเคมาแผนนี่แผน ขึ้นมา เก่งมากไม่กลัวบอร์ดแล้วนะครับแต่ไหนป่ะเราหนักพยายามอย่าให้มันเกิดสภาวะนั้นนะครับสภาวะบอร์ดลื่นผมก็ต้องล็อกบอร์ดไว้โอเคขึ้นมาสี่ขา เก่งมาก งอไงอาจารย์บี้สอนหมาฝึกตอนนี้ผมต้องให้เขากล้ายืนบอร์ดมันมีความโยกนะเซิร์ฟสเก็ตมันจะมีความโยกนะต้องให้เขากลับตัวนะครับโอเค ฝึกอย่างนี้ก่อนผมรู้สึกว่าบอร์ดมันค่อนข้างเล็กกับขนาดตัวเขานะใช่ไหม มันหนักมากดูดินั่งทีโยกเลยนะครับบอร์ดโยกเลยนะทุกคนดูดิเวลาที่ผมรู้สึกว่าฝึกได้ดีคือเวลาที่หมาหิวนะครับ <laughs> ถ้าหมาหิวเขาจะฝึกได้ดีเขาจะทำตามแต่ถ้าหมาอิ่มนะครับหมาอิ่มจะไม่ค่อยทำตามต้องยืนด้วยตัวเองแล้วผมจะให้เขายืนโดยมีความเหวอหน่อยๆนะครับผมจะไม่ไปล็อกแล้วมันจะมีความเหวอขึ้นกว่าเดิมเอ้ยยู เอาขามาแตะเลยล่ะ
ขอผมจับขอผมทัช เงามันตักพี่สักพัก
ยืนดีๆดิเดี๋ยวเคลื่อนไปตรง ที่มันลื่นกว่านะครับก็คือบนพื้นที่ไม่ใช่พรมนะครับ โอเคนี่แหละโอเค บอร์ดมันมีคันขยับนะครับฝึกให้เขาทรงตัวโดยไม่กลัวให้ได้ก่อนนะครับอย่ารีบนะครับอย่ารีบขั้นตอนนี้สำคัญถ้าน้องกลัวแล้วจะกลัวเลยนะครับพอกลัวเลยนี่แก้ยากมากนะครับน้องก็จะเป็นหลอนบอร์ดนะครับเดี๋ยวสักพักขั้นต่อไปที่ผมต้องทำนะพอน้องเริ่มเสถียรแล้วเราจะเคลื่อนบอร์ดนะครับเราจะทำการเคลื่อนบอร์ดอยากลากไหมแผนอยากโดนลากไหม ไปฝึกลากไปด้านนู้นไปแผนหนักมากเลยไอ้อ้วน โอเค ดูดิใครมองอยู่ อยากเล่นเหรอ ให้เขารู้ว่าการเคลื่อนที่มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด นะครับเก่งมากอย่าโดดนะเดี๋ยวตกเขาจะรู้สึกมีความสุขนะดูหน้าเขานะครับเขากำลังสนุกมีความสุขนะครับกับการเล่นแบบนี้ยืนบนบอร์ดได้กินขนมพยายามคีบให้สุนัขอยู่ในสภาวะนี้ตลอดนะครับ โอเคเก่งมาก โอเคพอแล้วนะขุนแผนประมาณนี้วันละนิดวันละหน่อยต่อไปคิวของน้องพิมพ์ น้องพิมพ์จะเป็นตัวแทนของหมาของหลายๆคนเลยถ้าสมมุติอยากให้น้องเล่นบอร์ดเป็นคือเริ่มใหม่จริงๆเพราะว่าครั้งที่แล้วนะครับเมื่อวานผมลองแล้วน้องกลัวแบบไม่ใกล้บอร์ดเลยทุกคนไม่ใกล้บอร์ดเลยนะขุนแผนยังมีการแบบเอาขนมวางยังมากินบนบอร์ดได้นะแต่น้องพิมพ์ไม่เลยนะครับอาจจะคล้ายๆหมาหลายๆคนนะครับของหลายๆคนอันนี้คือตัวอย่างที่ดีมากน้องพิมพ์นะครับต้องให้เขาชินจริงๆไปกินไป เห็นป่ะเขากลัวจริงๆนะครับขุนแผนเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับต้องเริ่มจากนี้แหละแล้วก็เริ่มลึกขึ้นนะครับถ้าเขาเริ่มเอาขาก้าวขึ้นเมื่อไหร่นั่นแหละแต่ผมต้องการก้าวครั้งแรกสำคัญมากเราต้องทำให้มันเสถียรนะครับผมต้องล็อกนะครับดูวิธีล็อกของผมผมต้องทำยังไงได้ให้เขาก้าวหนึ่งขาขึ้นมานะครับด้วยตัวเองนะครับแล้วเขาจะรู้ว่าเฮ้ยการก้าวมาเหยียบบนบอร์ดก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนี่ก้าวหนึ่งขาหนึ่งขาเร็ว ขาเดียวก้าวมาเหยียบเลย กึ๊บ อย่าไปกลัวเขายังไม่มีความตะกละกันนะ <laughs> เหมือนอิ่มอยู่นะทุกคนถ้าเขาตะกละนี่เขาจะต้องดันทุรังเพื่อจะได้กิน เดี๋ยวผมจะลองให้เขาลองเหยียบดูว่ามันไม่มีอะไรกิน ชิม เฮ้ย ลงมา ถ้ามันหิวน่าจะดีกว่านี้โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะเลเวล3ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกนะครับว่าตอนนี้ได้ถึงไหนคนที่ไปไกลสุดน่าจะเป็นขุนช้างนะครับเพราะว่า1ตัวเบา2คือมีความตะกะสูงนะครับถ้าหมาที่มีความตะกละสูงเนี่ยฝึกง่ายนะฝึกหมาวันนี้แค่นี้ครับบ๊ายบาย วันนี้ผมจะให้ขุนช้างขึ้นบอร์ดเองแล้วก็ถลายนะครับแต่ก่อนจะทำ step นั้นได้ต้องให้ขุนช้างนั่งแล้วคอยเป็นนะครับพอคอยเสร็จแล้วผมจะให้เขาวิ่งขึ้นบอร์ดนะครับมันถึงจะมีแรงส่งมานะครับต้องนั่งแล้วคอยเป็นก่อนนั่ง
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา
หมาหมุนได้อ่ะหมายังคอยไม่เป็นนะครับต้องให้คอยให้ได้นะครับคอย นั่ง คอยคอย คอยคอยเอาเลย เอาเลย โอเค ดีขึ้นครับมา เอาให้ชินคอยให้ชิน ช้าง คอยคอยเอาเลย โอเคแค่นี้ก่อนนะครับต้องมาฝึกใหม่นะทุกคนนั่งหมอบคอยยังไม่ได้นะไอ้ช้างมันข้ามขั้นนะขึ้นเลยช้างขึ้นจากด้านนี้ โอเคเก่งมาก ถือว่าบอร์ดไหลใช้ได้อ่ะช้าง ผิดด้านผิดด้าน ทำไมช้าง เหมือนมันกลัวนะเมื่อกี้ตกใจนะครับบอร์ดเคลื่อนเองมาช้างมา ฮึบขึ้น ขึ้นมา โอเคเก่งมากให้มันสนุกอยู่นะครับอย่าให้กลัวนะครับเมื่อกี้กลัวนะครับทีนี้ผมจะต้องให้น้องลองไถขึ้นเองนะครับช้างลองไถขึ้นเอง ขึ้น โอเค ไม่เหวอนะไม่เหวอ เอาดิทีนี้ผมจะให้มันขึ้นเร็วขึ้นนะครับทุกคนผมจะให้แบบว่าดึงปึ๊บให้น้องพยายามขึ้นให้ได้ เฮ้ยขึ้นได้ว่ะ เฮ้ยทำได้ไงวะยูต้องฝึกไถเองแล้ว เฮ้ย ได้ โอ้โห ทำได้ไง ฮะ ทำได้ไงนายเดือดแล้วนายเดือดเข้าใจไหมว่านายเดือดฮะเก่งมาก ไปเก็บ คุณช้าง ไปตาคุณแผน วันนี้ผมจะให้น้องไม่กลัวการขึ้นบอร์ดก่อนนะครับเดี๋ยวการฝึกขึ้นเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งวันนี้ผมจะให้เขาเนี่ยลากไปอย่างเงี้ยครับให้เขารู้สึกสนุกก่อนนะครับเพราะมันจะมีความเหวอความโยกอยู่นะครับก็ให้น้องแบบไม่กลัวก่อนกล้าขึ้นบอร์ดกล้าอยู่บนบอร์ดไม่โดดลงนะครับน้องเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องบอร์ดเรื่องอะไรนะเพราะเขาจะเป็นโดยอัตโนมัติ balance โดยอัตโนมัติเขาจะจ้องขนมอย่างเดียวครับ แต่ทีนี้อาจจะเปลี่ยนทิศให้มันยาวขึ้นแต่ลงก่อนลงก่อนโอ้ยตัวหนักเลยเนี่ยต้องลดน้ำหนักบ้างนะอ้วนไปแล้วขึ้นมา ไม่มีขนมไม่ขึ้นเหรอ เก่งมาก ว้าวว้าวสบายเริ่มเหมือนช้างแล้วนะครับตอนนี้ เริ่มเหมือนขุนช้างแล้วนะครับมันชนมันชนไม่ต้องโดดไม่ต้องโดด โอเคไปด้านนี้ด้านนี้เฮ้ยได้เอ้ยมีโยกยึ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 กด้านนี้นะโอเคแผน ไม่ต้องลงไม่ต้องลงโอเค ไป ไป งง คิดว่าไปคือการขึ้นลงจากบอร์ดขั้นตอนการฝึกขั้นตอนนี้สำคัญมากคืออย่าให้น้องเขากลัวบอร์ดเลยนะครับพยายามอย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะครับถือว่าจริงๆแล้วเราแก้ได้นะครับการกลัวอะไรบางอย่างนะครับให้เขารู้สึกสบายใจเวลาอยู่กับมันนะครับน้องก็จะหายกลัวเพราะตอนแรกขุนแผนนี่กลัวยิ่งกว่าน้องพิมพ์อีกนะกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ผมรู้แล้วพิมพ์กลัวบอร์ดมากกว่าอีกนะครับโอเคไหมสุดท้าย เร็วหน่อยนะนิดนึง
เอาละพักพวกไปต่อ
แผน เก่งมากเก่งมากเก่งมาก พัฒนาการดีครับขุนแผนถือว่าขึ้นบอร์ดได้ก็ถือว่าเจ๋งนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในการฝึกวันต่อไปครับผม โอเคครับวันนี้เป็นวันที่ 4 ที่ผมจะพาน้องหมาไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตจะไปเล่นที่ลานจริงนะทุกคนแล้วเราจะไปเล่นที่ S Space Pumper นะครับผมนะฮะแล้วก็ทีมงานรออัดแน่นบนรถตู้ตอนนี้ครับโอ้โหปลากระป๋องชัดๆ
ปลากระป๋องโรซ่าเลย
ฮัลโหล
โอเค เสร็จละลิน
แต่
ไอ้ซีมึงกดอะไรปะเนี่ย
ไม่ได้โกรธเนี่ยมือ
มึงไปทับเบาะหรือเปล่า
ผมไม่ได้โกรธ มันเป็นโรค
ไม่เป็นไรไม่ได้ออกมาไอ้เหี้ยติดเข่าแล้ว ไอ้ซีนมึงทำอะไรวะมึงทับอะไรเปล่า
ไม่ได้ทับ
ไอ้ซีนไอ้เกม มึงดูพี่มี่ไอ้เกม
โอ้สบายคนเดียวเลยอ่ะ
โอ้กูไม่ได้อยากสบายเลย
โอ้เกินไป เกินไปโอ้โดนไม่แล้ว
พี่แล้ว
โดนไม่แล้ว ไม่ได้โอ้ โคตรเกิน
ไอ้ซีนเรากูขึ้นแล้วกูขึ้น
ขึ้นมาดิ โอเค ไป
ไอ้ซีนมันไม่กลับออกกลับแล้ว
ปทุม นี่ต้องนั่งอยู่ยิบไปอีก40 โลอ่ะ โอเคทุกคนนะครับเราอยู่ที่ S Space ครับเป็นที่ที่เราเล่นประจำนะทุกคนเราจะพาน้องมาเล่นนะครับ โอเคครับทุกคนนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะให้น้องเล่นเซิร์ฟสเก็ตตรงนี้นะครับผมก่อนที่ให้หมาเล่นนะครับเราลองเล่นดูก่อนนะทุกคน เล่นอย่างนี้นะช้าง
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ๋อ ยังไงยังไงหมาเรานี่ aggressive นะครับอยากเล่นบอร์ดนะครับเดี๋ยวเราให้ขุนแผนเราเล่นก่อนนะครับ วางวางวางเฮ้ยแผน ขุนแผนขึ้น เฮ้ยไม่สนใจครับทุกคน เอาขึ้นแผน ได้ครับผมโอเค เฮ้ย โอ้ ได้นะฮะได้นะฮะโอเค ขึ้น เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ย เก่งมากว้า เฮ้ย ได้นะครับ ไปนะครับไถเองนะครับว้า เฮ้ยแผน ฮึบขึ้นฮึบขึ้นโอเคไปเลย ลูกพ่อ ว้าไปแล้วโอ้โห หัวทิ่มว่ะ ทุกคนนี่นะฮะวันที่4นะทุกคนนะฮะเล่นได้นะครับแต่ต้องมีสายจูงนะอยากเล่น Smooth Star ไหมขอยืมได้ไหมพี่
ได้ครับได้
เฮ้ยมันอาจจะไม่ถนัด cover ครับอาจจะชอบ
ใช่
Smooth Star ว้าไปแล้ว เป็นไงลื่นกว่าปะ เฮ้ยลูกพ่อโอ้ เฮ้ยได้ว่ะถอยหลังว่ะถอยหลัง ไปแล้วโอ้ สุดยอดนะครับเดี๋ยวลองบอร์ดไฟนะทุกคนแผนอันนี้มันเป็นบอร์ดใสแผนมันจะยากนิดนึงนะแต่นายต้องลองน้องไม่เคยขึ้นบอร์ดใสนะทุกคน มันลื่นนะมันลื่นอันนี้มันลื่นนิดนึงโอเคเยี่ยม มันลื่นนะระวังเอากินก่อน
มืออาชีพและแผนบอก
นั่งลงอะเยี่ยมมาก ว้า มองหน้ามองหน้าดิเฮ้ยนายเก่งว่ะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เอียงมาทางขวา เยี่ยมมากมองซ้ายเทซ้ายเทซ้ายไอ้แผนเทซ้าย
แพ้ชนกัน
ไอ้แผนเทซ้ายโอ้ย ไอ้แผนไม่เทซ้ายเว้ย เอาลงก่อนลงก่อนเฮ้ยบอร์ดนี้ขุนแผนทำได้ดีนะทุกคนคือผมต้องบอกนะครับว่าที่ S Space Pumper นะครับพื้นที่เขาจะกว้างมากนะครับวนๆได้แล้วก็แบบพื้นที่ที่แบบค่อนข้างที่จะแยกๆจากคนอื่นก็มีนะทุกคนถือว่าดีนะครับที่นี่ผมชอบมาเพราะว่าตอนกลางคืนลมเย็นนะครับ
ข้างหลังก็คือ pump track ได้เลย
ข้างหลังเป็น pump track ซึ่งเราพาหมา pump track ไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวหัวทิ่ม ขึ้นจับล้อไว้ ปึ๊บขึ้นปึ๊บเยี่ยม มา เฮ้ย เก่งมาก ขึ้นมา ปุ๊บโอ้โห snap ดิ snap snap เดี๋ยวพักนะเดี๋ยวให้น้องมาเล่นบ้างลงก่อน
Okay.
มาครับทีนี้
รอแล้วรอแล้ว
ตา ขุนช้างนะครับขุนช้างพร้อมไหม พร้อมไหม ดูนะครับครั้งแรกของขุนช้างนะครับพร้อมไหมเฮ้ยจะขึ้นอ่ะขึ้นเลยมาขึ้นเอาเย้เฮ้ยไปว่ะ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  ไปว่ะไปว่ะ เทซ้ายดิบิดไหล่ซ้ายบิดไหล่ซ้าย บิดไหล่ซ้าย ระวังนะ ไปแล้ว อะไรเนี่ย ระวังพ่อ ขึ้น เก่งมาก เก่งมาก นะครับโอเคคอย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 ขึ้น เฮ้ย ไปไหน ไปไหนแล้วช้างช้างดูนี่ดูนี่ขนมพร้อมไหมคอยคอยขึ้น เก่งมาก Snap นอเก่งมากช้างพร้อมไหมคอย คอย คอยขึ้น ไม่ใช่ ทำไมคอยคอย คอยช้างช้างช้างอย่าพึ่งอย่าพึ่งสมาธิหลุดนะจะเห็นว่าเขาตาวอกแวกมากเดี๋ยวพอบอกไปกระโดดขึ้นบอร์ด เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งพอบอกว่าไปกระโดดขึ้นบอร์ดแล้วก็ไถมันลงไปพอไปเจอ ramp เนี่ยไปเจอเนินใช่ป่ะพยายามบิดไหล่ขวาโอเคป่ะมันจะ snap ลงมาไม่ต้องไปบิดซ้ายมันจะขึ้นไปมันหักยากโอเคป่ะ โอเคไปขึ้นพร้อมขึ้น ไปแล้ว ขึ้นไปยืนนิ่งๆพร้อมขึ้น อุ้ยเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยนะพี่ไม่
เหนื่อยแล้วนะครับเหนื่อยแล้วนะครับขุนช้างเหนื่อยแล้วนะคนต่อไปเราจะทำการแข่งขันนะครับว่าหมาตัวไหนจะไปได้ไกลที่สุดนะครับระหว่างขุนช้างหรือขุนแผนนะครับขุนช้างเวียดขุนแผนใครเล่นเซิร์ฟสเก็ตได้ไกลที่สุดนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวเราจะแข่งกันอยู่3ครั้งให้เอาครั้งที่ไกลที่สุดโอเคไหมแผน โอเคนะครับเดินมาพร้อมโอเคพร้อมขึ้นนะครับ หันขึ้นนะครับครั้งแรกไปขึ้น ปึ๊บล้อหลังปึ๊บโอเคไป กดเชือกนะครับ ครั้งแรกนะครับ
ไม่ไกลอยู่ด้วย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา โอเคถึงนี่นะครับคุณแผน นะครับวาง
วางนี้นะ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับของคุณแผนรู้สึกจะเอียงมันเอียงซ้ายแผนต้องวิ่งไปทางขวาเว้ยมันจะได้ไกลกว่านี้อันนี้มันติดเนินน่าเสียดาย เอาไหม โอเคแผนครั้งที่สองของนายพร้อมไหม1 2ขึ้น โอเค ไกลๆรอบนี้ไกล ขวาเยี่ยมมาก เอียงซ้ายเอียงซ้ายเอียงซ้ายแผนเอียงซ้าย เอียงซ้ายเอียงซ้าย ครับ โอเคเฮ้ย ถึงนี่นะครับโอ้โหเก่งมากถึงนี่นะครับมาไว้นะครับ โอเคครับโอเค รอบสุดท้ายโอกาสสุดท้ายของคุณแผนนะครับทุกคน เรามาดูว่าเขาจะได้ไกลเท่าไหร่เมื่อกี้เห็นป่ะคุณแผนเวลามันทิ้งซ้ายมันไปทางซ้ายนะครับทิ้งขวาไปทางขวาพร้อมไหมครั้งสุดท้ายคุณแผนโอกาสครั้งสุดท้ายของนายพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้ว ขึ้นเลย ขึ้นปุ๊บหลังขาหลังขาหลัง ไป มาทางนี้เอียงขวาเอียงขวาเอียงขวา ไหล่ขวาไหล่ขวาไหล่ขวา ไหล่ซ้ายไหล่ซ้าย มาทางนี้ในแผน แผน ไหล่ซ้าย โอ
ไม่โดนห้ลบเลย
ไม่หลบเลยนะครับโอเคครับขุนแผนถึงตรงนี้นะครับครั้งที่ไกลที่สุดคือครั้งที่2คือตรงนั้นนะครับ
ไม่หลบเลย
ต่อไปเราจะไปดูขุนช้างกันครับผม พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วนะปลดเชือกนะขึ้น หลบกล้วยหลบกล้วย เฮ้ยครั้งแรกครับครั้งแรกเฮ้ยโอ้ยไม่ถึงโอ้โหเฮ้ยอย่าไปกัดกัน
ไปไหนกันแล้ว ไอ้เหี้ย
หมาเล็กไปไล่หมาใหญ่ได้ไงวะ ขุนช้างขุนช้าง โอ้โห ตัวกระจิ้วเดียว
ไล่เจ้าถิ่นเขาได้ไง
เป็นไรเขาโอ้โห ไอจะดุขนาดนั้นนะครับ
ถิ่นเขาเนี่ยเฮ้ย
โอเคขุนช้างพร้อมนะคอยครับคอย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 ขึ้น เอา
อันนี้ฟาวป่ะพี่หรือว่า
อันนี้ฟาวครับฟาว
นับป่ะ
ไม่นับไม่นับเอาใหม่เอาใหม่ถือว่าแพ้ครับรอบนี้
โอเค ไอ้ โอเค
ถือว่าครั้งที่2ถือว่าได้สั้นนะครับได้ใกล้ๆขุนช้างฟาวนะครับ โอเคต่อไปโอกาสสุดท้ายของนายแล้ว โอเคขุนช้างนายไม่ควรโดดลงนายควรขึ้นแล้วไปยาวๆโอเคป่ะ โอเคคอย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 ขึ้น โอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่าโดดอย่าโดด ขนมอยู่นี่อย่าโดดเฮ้ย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  เลยไปแล้วครั้งแรกเฮ้ยเลยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยนะครับหยุดยังหยุดยัง
เลี้ยงไว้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 
เฮ้ยอีกนิดนึงหยุดแล้วโอ้โห โอ้นะครับแล้วผู้ชนะของเราคือขุนช้างเย้ โอ้สุดยอดสุดยอดอ่ะ
ขนาดต่อให้
รางวัลผู้ชนะเย้ พี่ช้างบอกโอ้ให้แค่นี้
อุตส่าห์ต่อให้วิ่งไล่ไปแล้วรอบ
โอ้เก่งมากครับเก่งมากโอ้ ข้อสรุปนะครับคือเราสามารถฝึกหมาที่กลัว SkateBoard นะครับให้สามารถขึ้นเซิร์ฟสเก็ตได้นะครับซึ่งขุนแผนเป็นหมาที่กลัวเซิร์ฟสเก็ตตั้งแต่แรกแล้วเราก็ใช้เวลาฝึกทั้งหมด4วันนะครับอันนี้เป็นวันที่4นะครับอย่างตัวขุนช้างจะกล้ากระโดดขึ้นมาได้ง่ายแต่ขุนแผนจะไม่ค่อยกระโดดเพราะว่าเขาตัวหนักนะครับผมแต่สุดท้ายก็ขุนช้างเขาก็สามารถมาได้ไกลกว่าถือว่าผู้ชนะนะครับเฮ้ย เก่งมาก กองเชียร์อ๋อเป็นไงเก่งไหม
เก่ง
เก่งครับอ๋อขอเสียงปรบมือให้ขุนช้างหน่อยครับ <laughs> โอเคครับผมนี่นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์ด้วยนะครับทุกคนนะครับแล้วอย่าลืมนะครับคลิปล่าสุดของเรานะครับนี่ขึ้นตรงนี้นะครับ <laughs> กดดูเลยครับผม ไปแล้ววันนี้ไปแล้วบ๊ายบายกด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 คลิปใหม่คลิปใหม่กดแล้วกดกด